ผมกราบสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ นะครับผมดินเขาเจ้าเกรดใหม่ๆท้องไร่ท้องนาพี่น้อง เกรดปรับดินปรับไร่ปรับนาเนาะพี่น้องเนาะเตรียมต้อนรับ ฝนหัวใหญ่มาเนาะครับเนาะเพื่อสิได้ทำการเกษตร อ่าหว่านข้าวหว่านน้ำ ครับผม สำหรับบ่าวต้องก็ มาต่อนกคือเก่าครับเบิ่งโลดต้น พุ่นนะครับ ทำเลพี่น้องทำเลเนาะ เป็นไร่นาเขาเจ้าปรับดินใหม่ๆเนาะครับเนาะ จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง ครับผมเกิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เสียงดีครับนกตัวนี้เสียงดีครับผม ใส่ได้อ้าว โอ้บ่แม่นปีกด่างนึกว่าหมกซับ ครับผม จัดให้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เจ็ด J ศูนย์ศูนย์หนึ่งคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง ครับทำเลบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ก็เจ้าเจียดให้เจียดหน้าใหม่ๆพี่น้อง มันก็สีหวงสีหาวแล้วพี่น้องบ่ว่าข้างหลังบ่าวต้องกับ ตรงให้ตรงหน้าพี่น้อง นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ